สวัสดีครับพี่แพรวก่อน
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับลูก
ครับขอบคุณครับ
น้องแพรวขอบคุณมากค่ะ
จ้า <laughs> เจ๊ สวัสดีค่ะ ก็ วันนี้แพลถ่ายที่บ้านเลยนะคะ เอาไงดีก็ต้อนรับเข้าสู่ vlog จริงๆไม่ได้ตั้งใจทำเป็น vlog นะ คืออยากจะลองกล้อง DJI นะคะ Osmo Pocket สาม ที่ซื้อมานะคะ คุณสมบัติมันน่าสนใจมากๆเลยนะคะ แต่เหตุผลจริงก็คืออยากได้ <laughs> วันนี้นะคะเป็นวันเสาร์ วันเสาร์ที่เท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบสี่ กุมภา <coughs> ขออภัย ยังไออยู่เลยนะคะ เพราะว่าเพิ่งหายจากโควิดมานะคะ แล้วก็ได้ได้เจ้าตัว DJI มาเนี่ยตั้งแต่ก่อนเป็นโควิดแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ได้ไปถ่ายสักทีนะคะ วันนี้ถือโอกาสก็มาถ่ายบรรยากาศให้ดูแล้วกัน แล้วก็ลองทดสอบด้วย ตอนนี้พอใส่เลนส์เลนส์วายอยู่นะคะ ก็ ไม่แน่ใจว่าเนี่ยเดี๋ยวลองถอดออก ถ้าไม่ใส่มันจะใกล้เห็นปะ แต่พอใส่ก็ วายประมาณนี้ เออ เห็นไหม แต่ตอนนี้พอสั่งซื้อเลนส์เพิ่มด้วยนะ <laughs> คือแบบไปเจอแบบจากจีนอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวรอของมาส่งอยู่ ณ วันที่ถ่ายของยังไม่มาส่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็ลองกับตัวกล้อง original ไปละกันนะคะ แล้วก็พอซื้อตัวที่เป็น creator creator set อะเดี๋ยวเอาไว้ มีจังหวะจะถ่ายให้ดูนะ <coughs> ทำไงดีอะ <coughs> ยังไออยู่เลยนะ เดี๋ยวคงหายแหละ ไม่ต้องห่วงนะคะ แพลมีชุดไมค์ชุดอะไรด้วย แล้วก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าวันนี้จะถ่าย บรรยากาศชีวิตวันเสาร์ของครูแพรวแล้วกัน ไปดูสอน ไปดูสถานที่ แล้วก็เดี๋ยวพาเดินห้างนิดนึง ไปดูโซนอีเวนต์ของของซีคอนนะ เขาน่าสนใจเป็น รู้สึกวันนี้จะเป็นธีมมังกรริวจินของญี่ปุ่นประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวช่วงท้ายก็จะมา มาสรุปนิดนึงว่าเออความประทับใจกับอุปกรณ์ตัวนี้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นในมุมมองของคนที่ไม่ได้ซื้อมา มามาถ่ายจริงจังทำ vlog อะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าอยากจะมา capture the moment แบบชีวิตในแต่ละวันหรือว่าเวลาที่เราได้ไปทัวร์ไปเที่ยวไหนอะไรเงี้ย ก็เก็บภาพมาฝากกัน ก็คือเหมือนไดอารี่ของแพรวนั่นแหละ <laughs> เพราะฉะนั้นชื่อ อี พี วันนี้คืออะไร Teacher Praew on Saturday นั่นเอง EP หนึ่ง เดี๋ยวลองดูว่าจะรอดไหมนะคะ บรรยากาศตอนนี้อยู่ที่บ้านเดี๋ยวถ่ายให้ดูนิดนึง แต่แป๊บนึงนะกลับกล้องกลับได้ไหม อ่า นี่นี่นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ วันเสาร์แพรวก็ใช้ Google Meet นั่นแหละ แล้วก็สอนออนไลน์นะ พอดีอันนี้เพิ่งสอนเสร็จไปน้องเขาอยู่อเมริกานะคะ นี่อันนี้ก็เป็นโนคุณแม่ซื้อให้นะเด็ก อยู่นานมาก สวยของยามาฮ่านี่เห็นไหม โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยเพราะว่ารีบละ เพราะว่าสอนอีกทีสิบโมงนะคะ โอเค เดี๋ยวเจอกันที่ซีคอนบางแค อยู่บนรถแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังซิ่งไป ว้ายซีคอนบางแค ได้ยินเสียงกระแทกเมื่อกี้ไหมอ่ะ อันนี้คือยังไม่ได้ใช้ไมค์ที่เขา อ่ามากับชุดนะ เป็นไมค์ติดตัวกล้องเลยอ่ะ อุ้ย คือนี่คือลองถือแบบในรถดูอะค่ะ ว่ารถมันเขย่าตลอดไม่รู้ภาพมันนิ่งไหม นะ โอเค รีบก่อนนะ เดี๋ยวไม่ทัน ไป ไปสอนไปสอน โอ้ยเขาเรียกอะไรนะ หลังเต่า <laughs> โอเค โอเค ไปไป โอเค ถึงละ รีบเลย อันนี้ถึงห้างละมา โอเค ไป
ฟามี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 เรมีเรโดโดมีซา
อันนี้เป็นกล้อง DJI Osmo Pocket สาม นะลูกนะ <laughs> ตอนนี้เราอยู่กับน้องเอย่า สวัสดีค่ะที่สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆครูสิ สวัสดีค่ะ <laughs> จริงจัง เอามา test หน่อยนะคะ ปกติเอย่าก็จะเรียนเล่มนี้เดี๋ยวกลับกลับเล่มให้ดู เป็น
โอ้โห
เออ ไฮโซไหม Best Friend Piano ยามาฮ่าเขาจะมีหลักสูตรนะคะ
โอ้ย
เล่มเด็กเล่มโตเนี่ย มันจะมีหลาย edition
ดินสอหล่นแล้วครู
อ้าวหล่นไปไหนลูกหยิบ
คือ
นี่มีหลายเวอร์ชัน โตกว่านี้จะเป็นเล่ม Forte นะคะ อ่ะวันนี้สอนเอย่าเพลงอะไรกันคะ
ยังไม่ใช่ชุมนุม
สามัคคีชุมนุม เอย่าอยากเรียนเพลงนี้นะ เราก็จะมานั่งเขียนกัน
เดี๋ยว แต่ละมันกลับด้านได้เหรอ
เนาะ กลับได้อย่างนี้ไง อันเนี้ยหนูหนูกดขวาล่าง กดกดเลย หนูหนูที่จอที่จอขวาล่างเห็นปะชึบ แป๊ว <laughs> กลับมาแล้ว นี่ นี่เราใส่เสื้อเหมือนกันอยู่แล้วนะเนี่ย นี่ถ้าเรากดตรงนี้สองทีใช่ป่ะ มันก็จะจัด center เออ แล้วเราก็แตะตรงเนี้ย มันก็จะล็อก เวลาเราแบบ อ่ะ มันไม่ล็อก หรือเป็นเพราะครูใส่หน้ากากก็ไม่รู้ อันนี้แตะแตะนะหนูก็ได้ ชึบ
แล้วก็ใส่หน้ากาก
เออ ไม่ไม่ได้อ่ะ หนูต้องถอดหน้ากากปะ <laughs> ชีวิต ถอดจริงนะเนี่ย อืม แต่ถ้าถอดแล้วมันอาจจะ detect ได้เนาะ เนี่ย อ่ะเนี่ย active track ใช่ปะ สมมติว่าครูไปตรงเนี้ย มันก็จะตามครูไปด้วย ใช่ไหม เราก็รอดโควิดกันมาได้เนาะ เอามาเรียนก่อนมาเรียนก่อน
แล้วก็นี่สนุกนะ
ฮะ
สนุกกับกล้องอันนี้นะ
มันเล่นอันนี้ได้อีกนะ เดี๋ยวนะ มันเล่นระหว่างอันนี้ได้ป่ะไม่รู้ เป็นทิวอะ spin shot อะ
คุณควร
นี่ไง นี่ไง นี่ สมมติเรากดทางนี้ใช่ป่ะ มันก็จะ spin อย่างนี้เลย เออ เจ๋งวะ
โอ้โห
เอากลับมา โอเค แต่ตอนเนี้ยเรียนก่อน
อันกล้องเหรอคะ
ใช่ กล้องอยู่ข้างบนค่ะ ตอนนี้เรียนก่อนนะลูกนะ
โอ้โห แบบนี้เลยเหรอเนี่ย
เออ
คิดว่าโดรนซะแล้ว
โอเค
คิดว่าครูซื้อโดรนมา
นะคะ ไม่ แต่ว่ามันเป็นยี่ห้อ ดี เจ ไอ ไง ใช่ปะ
ลาซอนเหรอคะ
ใช่ เก่งมากค่ะ ลาซอน เพลงสามัคคีชุมนุมนะคะ โอเค มาเจอกันอีกทีนึง ไหนมาคุยกันหน่อยดิ ทำไมถึงอยากเรียนเปียโนนะคะ
ความสนุกค่ะ
มาสนุก <laughs> เราก็เรียนในหนังสือบ้างข้างนอกบ้างเนาะ น้องเอย่าน่ารัก อ่ะ บายบายกล้องหน่อย
บายบาย
บายบาย
ยกไหวเปล่า เออทำตามทียกขึ้นมา มีแรงเปล่า
อืม ไมโลภูเขาไฟทวินนะคะ เป็นตรงนี้ น่ากินอ่ะ อืม คือตอนนี้เวลาน้อยมากนะคะ ก็เลยต้องรีบมาหาของกิน เดี๋ยวซื้อของกินก่อน บรรยากาศงานแบบอีเวนท์ที่ซีคอนนะคะ อืม เป็นร้านลูกชิ้น ค่ะ ขอบคุณนะคะ เรียบร้อย อ่ะ ได้ของกินแล้ว <laughs> ชีวิตคุณครู เป็นชีวิตค่อนข้างเร่งรีบนิดนึง ไม่รู้ได้ยินเสียงชัดไหม นี่ใส่หน้ากากด้วย เราก็คือไม่ได้ใช้โหมด beauty อะไรเลย หน้าก็ไม่ได้แต่ง <laughs> ก็คือวันเสาร์เนี่ยค่ะ ปกติเราก็เหมือนเป็นวันพักผ่อนด้วยอ่ะ ดีเนาะ อันนี้หมดแรงนิดนึงเพราะว่าสอนไป สอนไปสองสามคนละ เออสี่คนละ วันเสาร์แพลมีลูกศิษย์สิบคนนะคะ ก็ทยอยสอนตั้งแต่แปดโมงครึ่ง ดูวิวไหม ดูวิว เนี่ยบรรยากาศที่ลานชั้นหนึ่งของซีคอนก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวกลับไปที่โรงเรียนต่อ อันนี้แวบลงมาซื้อของกินนะคะ สอนยาวเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันข้างบนนะ ตอนนี้นะคะกำลังจะเดินกลับไปที่โรงเรียนนะ เดี๋ยวจะให้ดูนิดนึง นี่ ชั้นบนเป็นโรงหนังเลยนะคะ อี จี วี โรงเรียนอยู่ทางขวามือนะคะ ยามาฮ่า ซีคอนบางแค และคืออะไรรู้ไหม ดูซ้ายมือ โรงเรียน ของดุริยางคศิลป์นะคะ College of Music อยู่ตรงนี้เลยนะคะ ไปที่ไหนมหิดลก็คือไปด้วยทุกที่นะคะ ฮะ เหมือนอยู่บ้าน นี่เลย แล้วก็นี่ ยามาฮ่า ซีคอนบางแค รอบๆก็จะเป็นโรงเรียนกวดวิชาบ้าง เรียนเลข เรียนอังกฤษนะคะ หลายอย่างเลย มีคลินิกแพทย์แผนไทยปะ ฝังเข็ม ฝังเข็ม นี่ยามาฮ่า บรรยากาศน่าเรียนนะ มาเรียนกันได้ นี่ แพรวก็จะไปที่ห้องของแพรวนะ แพรวจะมีห้องประจำอยู่ นี่แบบไม่กล้าพูดเสียงดังมาก แต่เข้ามาในโรงเรียนแล้วแหละ มีห้องพักครูด้วยนะ ห้องพักครูอยู่ข้างใน ไม่ต้องดูหรอก อ่ะ โอเค ถึงละ เอส เจ็ด นี่เลย ลูกศิษย์รออยู่ พร้อมนก อ่ะ เปิดเลย เปิดเลย
เราคุยโทรศัพท์อ๋อ
มาแล้วมาแล้ว
อะไรอ่ะ
เราใช้ GoPro เหรอคะหรือว่าอะไร
เท อันนี้เป็น Osmo Pocket สาม กำลังเทสอุปกรณ์นิดนึงค่ะ
อ๋อเอาเลยค่ะวิ
เจ้าปี๊บ
ส่งให้หน่อย
ส่งให้หน่อย คลิปมันยาว ครูต้องไปตัดก่อน อัดใหม่ดีกว่า
วิ
อัดใหม่ อัดใหม่
คมมากเลยคมกว่ามือถือเลย
มันสวยอ่ะ
<laughs> ไหนดูสิ <laughs> โอ้ยน่ารัก น้องเขากลัวกล้องไหมอะ
ไม่ค่อยค่ะน่าจะชินกับโทรศัพท์
น่าจะชินเนาะแต่มันน่าจะโฟกัสได้แค่นี้แหละ ลองซูมก่อน เออ ได้แค่นี้ ซูมได้สองเท่า
อืมภาพมัน
ภาพสวยเนาะ
ดูจอมันใสใช่
เจ๊จะร้อง
คือจอจอเขาสอง
อืม
สองนิ้วค่ะ เดิมมันนิ้วเดียว มันอาจจะดูยาก almost almost อุ้ยร้องใหญ่เลย อ๋อ นี่คือเปิดเลย
ใช่เปิดเพื่อ
<laughs> เปิดเพื่อให้มันร้อง
ให้
แล้วเราจะเรียนเปียโนตอนไหนดี <laughs> เรียน
อันนี้ เออเป็นคอร์สแบบว่า
เออ เออ อุ้ยร้องดังมากอ่ะ นี่คือกระตุ้นให้มันร้อง
ใช่
นี่เนี่ยน้องก็มากับกระเป๋าเป้นี่
อืม
น่ารัก น้องก็ใช้ชีวิตในกระเป๋าได้ไม่กลัวเลยเนาะเวลามาข้างนอกเอ้ย
สวัสดีค่ะ ไอ้มิ ปี๊บไม่ทำกูแพลวนะ
ตื่นเต้นอ่ะ <laughs> อุ๊ยอุ๊ยแล้วยังไงดีอะ
มาซื้อมาบ้างดิ
สีมือแน่เลย
วางน้องยังไงดีอะ
เราไม่ได้ใช้
วางน้องก่อนอ่าได้ได้โอเค
ขนาดไหมคะ
ตรงนี้ตรงนี้นะปักกับกล้องนี่เออเห็นไหม
อ๋อกลับกล้องเลย่
กับกล้องใช
อุ๊ยง่ายอ่ะ
น่ารักอ่า
อ่ะ
รีพีทด้วยนะ นี่เพลง Gentle Summer Day นะคะ ปกติก็จะให้ฟังเพลงตรงนี้ได้นี่มีอุปกรณ์ กดเพลงอ่ะลองน้องน้องเรียวฟังอีกรอบนึง เนาะเอาความเร็วประมาณนี้ ยากไหม ยาก <laughs> เอาวางมือให้ถูกที่ก่อน มือซ้ายโดนะคะ มือขวามี เนี่ยแหละแล้วก็จับจังหวะไว้เร็วประมาณนี้ มีเลโด เดี๋ยวให้เมทรโนมช่วยหนึ่งจังหวะมันจะเร็วเท่านี้เลยนะมี เลโดเนี่ยคุณเล่นให้ดูก่อนหนึ่งสองสาม โอเคไหมคือเราใช้เมทรโนมมาเป็นตัวอ้างอิงจังหวะได้ สวัสดีค่ะ เอาล่ะ ไม่รู้ได้ยินเสียงชัดไหม พอดีว่าไม่ได้ใช้ไมค์อยู่นะ คือตอนนี้เรามีเวลาพักประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ มีนักเรียนลาสองคน ก็เลยมาถ่ายตัวนี้ให้ดูนิดนึงนะ เออ น่าชัดอยู่นะ อ่ะ <coughs> ก็เราซื้อชุด Creator Combo มาค่ะ เป็นแบบนี้ นี่นะ แล้วก็อุปกรณ์ที่เขาให้ก็มี หลายอย่างเลย เนี่ยพอได้ได้กระเป๋าเซ็ต Creator มาเห็นปะ ใส่ได้เยอะอยู่นะ ได้ยินเสียงไหมอ่ะ ได้ยินอยู่เนาะ นี่มีไมค์ให้นะคะ แต่ว่าวันนี้พลอยไม่ได้ติดไมค์นะ ลองลอง test ที่มันเป็นแบบไมค์ตัวกล้องเลย ซึ่งมันก็จะมาพร้อมกับ wind แบบ windmill เขาเรียก windmill ปะ เรียกอะไรนะ ที่ อันนั้นมันกังหันลม อันนี้คือตัวที่กันเสียงลมกัน noise นะคะ ส่วนแบตเตอรี่สำรองกับสายต่อ ตอนนี้เขาเสียบอยู่กับตัวเครื่องนะเลยมองไม่เห็นมันมีทั้งแบบสั้นแบบยาว แล้วก็มีสายชาร์จด้วย ทีนี้ เขาซื้ออะไรมาบ้างเนาะ งบประมาณงบประมาณ นี่ก็มี DJI Pocket Creator Combo สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ มี SanDisk Micro ห้าร้อยสิบสอง กิกด้วย สองพันสามร้อยสิบห้า บาท แล้วก็มีประกัน Big Camera Care อีก สาม ปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ นะ ถ้าไปซื้อรวมหมด สองหมื่นสี่พันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ถ้าไปซื้อที่ Westgate นะ เพราะว่ามันของได้พอดี <coughs> คือตอนช่วงที่พอจองอ่ะ เป็นช่วงที่ของหมด จองกันเยอะมาก แล้วก็คือทักไลน์ ดี เจ ไอ ไปด้วยนะ คือหลายทางก็ ก็คือแบบเต็ม เต็มหมดอะค่ะ คือมันเหมือนว่าต้อง ต้องจองแล้วก็รอนาน ทีนี้เขาอยากจะซื้อให้ทัน e-receipt <laughs> ก็เลยเออไลน์ไปหาพี่ที่ซื้อของกันประจำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็แนะนำที่นี่มาได้ของพอดี เมื่อเช้าเท่าที่ไปใช้มาแล้วอะนะคะ ก็ลองทั้งถ่ายปกติ ลองโหมดต่างๆในกล้องด้วยนะคะ ภาพที่ได้ก็ถือว่าพอใจนะ แล้วก็จุดที่ชอบที่สุดเลยอะ ก็คือว่ามันน้ำหนักเบา เออ มัน มันถือแบบ ถือไปกับเราได้ตลอดเลยอะ จะเดินไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ แล้วก็ดูบรรยากาศอะไรเงี้ย ก็จะไม่เคอะเขินนะ แต่ว่าไอ้ตัวกล้องอะค่ะ มันอาจจะติดตรงที่เนี่ย ถ้า ถ้า ถ้าเราไม่ ถ้าเราไม่เติม ถ้าเราไม่เติมชิ้นนี้ใช่ป่ะ กับชิ้นยาวอะ มันอาจจะสั้นนิดนึง มัน มันเหมาะกับการถ่ายอะไรง่ายๆเร็วๆอะนะคะ แต่ถ้าอยากจะแบบชูไปไกลๆเพื่อเซลฟี่อะไรเงี้ย ก็แนะนำว่าให้ ให้ต่อเพิ่มนะคะ อุปกรณ์ที่เขาให้เพราะว่าโอเคเลยนะ เนี่ยตัวนี้ใช้ประจำเลยตัวเก็บ เห็นปะ นะ มันสามารถเก็บเลนส์วายตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็พับเก็บเข้าไป ตอนนี้แพลมีซื้อ เอิ่ม เลนส์วายเพิ่มจากจีนเนาะ แล้วก็อุปกรณ์เก็บกันกระแทกอะไรเงี้ย แล้วก็ฟิล์มกันรอยเพิ่มด้วย ซึ่งพวกนี้ก็ซื้อเพิ่มได้ราคาก็น่าจะ เอ่อ ไม่แรงมากอะ รับได้อยู่นะ หลักร้อย เอ่อ ห้าหกร้อยนี่แหละประมาณเนี้ยนะคะ ได้อยู่นะคะ สายชาร์จเนี่ยเขาไม่ได้มีอะแดปเตอร์มาให้นะ เนี่ย หัว ยู เอส บี ไม่ได้มีอะแดปเตอร์มาให้ ต้องแพลก็ไปเสียบกับ อะแดปเตอร์ iPhone เอ้ย iPad แล้วก็เสียบกับ เอิ่ม แป้นทั่วไปเลยนะคะ <coughs> ตอนนี้แพลก็อยู่ที่ Street Gourmet เนาะ แอบ แอบโฆษณาให้เขาหน่อยนะ ก็บรรยากาศดีชอบชอบ ก็เลยคิดว่ามา มา มา brief ที่นี่ดีกว่านะคะ ปกติวันเสาร์เขาก็ใช้ชีวิตเป็นแบบ เป็น เป็นครูนั่นแหละ สอนเปียโนทั้งวัน เอ่อ ลูกศิษย์ประมาณ สิบ คนนะคะ แล้วก็เช้ายันเย็น ส่วนใหญ่วันเสาร์ก็เหมือนได้รีแลกซ์ มาเดินในห้าง มาอัพบุ๊กธนาคาร ทำธุระต่างๆ ซื้อของอะไรอย่างเงี้ยนะ ที่ชอบเลยก็คือโซนอีเวนต์ชั้นหนึ่ง ซีคอน <laughs> ถ่ายให้ดูแล้วใช่ไหม เออ ก็ไปซื้อของกินบ้าง ซื้อของที่ระลึกต่างๆ หรือว่าเดินชมงานชมนิทรรศการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับกล้อง ดี เจ ไอ ตัวนี้ก็ เอ่อ ประทับใจนะ อืม ก็ใครชอบสายวิดีโอสาย vlog เนี่ย น่า น่าจะอินเลยแหละ คือไป ไปดูรีวิวมาหลายช่องแล้ว แล้วก็ เอ่อ เขาก็มีเทคนิคการถ่ายทำ มี มีอะไรให้ ให้ทดสอบกันเยอะอะค่ะ ซึ่งจริงๆสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ มือสมัครเล่น หรือว่าคนที่แบบถ่ายสนุกๆในชีวิตประจำวันเนี่ย ก็สามารถใช้ได้นะ คือตัวฟังก์ชันมันค่อนข้างจะ อ่ะ อัตโนมัติมาให้แล้ว เพียงแต่ว่า อ่า ตัวกล้องเนี่ยมันอาจจะ อ่า ต้องดูแลเขานิดนึง ตัววัสดุตัวอะไร อย่าไปกระแทก อย่าไปโดนน้ำ อะไรเงี้ย โดนฝนใช่ไหม ก็ถ้าเรา อ่า ดูแลภายนอกของเขาได้ดีอะ ตัวโปรแกรมตัวอะไรของเขาดีมากๆเลยนะคะ น่าใช้งาน อุ๊ย รถไฟผ่าน นี่นี่ นะ ชมวิวไปด้วยนะคะ เอาล่ะ ก็ วันนี้นะคะ Teacher on Saturday ต้องลาไปก่อนนะคะ อี พี หน้าอยาก อยากจะให้รีวิวอะไรหรือพาไปดูอะไรก็ request กันมาได้นะ คือไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรหรอก ก็สนุกสนุกอะไรนะคะ ทำเป็นไดอารี่ไว้ โอเค หวังว่าจะชอบคลิปกัน ต้องเดี๋ยวมีสอนต่อถึงหกโมงเย็นด้วย <laughs> ตอนนี้ energy เริ่มหมด แต่ไม่เป็นไร คิดว่ายังมีอีกหลายคลิปติดตามกันนะ เพราะว่าไลฟ์สไตล์แพลวน่าจะเห็นกันอยู่ว่ามี activity เยอะนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย อ่ะยังสอนกันต่อนะ นักเรียนรอบ สวัสดีนักเรียนรอบ สี่โมงเย็น
ปลอม ปลอมมากเลย
<laughs> ปลอมมาก สวัสดีกันใหม่นะคะ
ที่เนี่ยครู
อ๋อเหรอ งาน Little Tree เหรอ
ใช่
นี่ไงดูยังจริงด้วยครูว่าละ ชัดไหม ชัดอยู่นะ
ก็ชัดอยู่ก็แบบพอถ่ายยู
มันเป็นมันมีโหมด beauty ด้วยนะ
พอถ่าย YouTube ได้
มาเล่นเป็นโนอวดกันดีกว่า
ลืมแล้ว
<laughs> อ่ะเดี๋ยวกลับกล้องกัน กลับกล้องนิดนึง เออ นี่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  สองคนนี้เก่งมากนะคะทุกคน
เหรอ
อยากให้ได้ดูฝีมือ
ใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวเรามา bye bye คลิปกันดีกว่านะคะ เหลือสอนอีกหนึ่งคนก็หมดแล้ววันนี้นะ อ่ะ มา มาให้กำลังใจ ให้กำลังใจใคร <laughs> bye bye ไม่มีท่าอะไรหรอ bye bye โอเค ตอนนี้ก็หกโมงสิบแปดนาทีนะประมาณ อันนี้ลองถ่ายโหมด low light ดูนะคะ แถมๆให้ <laughs> หมดแรงแล้ว อันนี้ต้องกลับบ้านแล้วนะคะ ปกติก็สอนถึงหกโมงเย็นเนี่ยแหละ จากนั้นก็อาจจะแวะรับของซื้อของรับผ้าเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย ที่ส่งซักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนี้ ก็ให้ดูนิดนึงแสงน้อย ตอนนี้ในรถคือมืดนะ แต่ก็แสงก็ชัดอยู่นะ โอเคอยู่นะ ลานจอดข้างนอกอะไรเงี้ยเนาะ มืดๆ ข้างนอกก็ตอนนี้หกโมงก็ยังไม่ได้มืดมากหรอกนะ เนี่ย ยังมีแสงอยู่ แล้วแพลวจอดริม ริมแบบไอ้นี่ด้วยไง ระเบียงเนาะ มันก็มีแสงเข้านะคะ โอเค Teacher Praew on Saturday บ๊ายบาย แถมอีกแล้วอ่ะ พอดีคิดได้ว่าควรจะเทสไมค์ด้วยนะคะ ตอนนี้ติดไมค์อยู่ แล้วก็เปิดเพลงในรถด้วย ไม่รู้ว่ามันช่วยได้เยอะไหมนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้อัดที่สตรีทกูเม่ก็คือแบบโอ้โห เสียงแบบ จานเสียงแก้วเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้กำลังขับกลับบ้านนะคะ เราจะได้ปิดคลิปจริงๆใช่ไหม <laughs> โอเค คิดว่าประมาณนี้แหละนะคะ จะได้ไปเปิดดูรู้ว่า เอ่อ ตัวไมค์ดีไหมใช่ไหม วันนี้ได้ลองตัวที่ถ่ายสปินด้วยนะคะ เดี๋ยวกลับไปตัดต่อก่อน โอเค วิน่าแบบ <laughs> แดงมาก ไปแล้วนะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย